เราจะยืนตรงได้นะครับยากมาก นี่เป็นเรื่องง่ายๆนะครับว่า บางเรื่องแค่เรื่องให้เรายืนตรงแค่นั้นนะครับเราไม่ได้เข้าข้างไม่ได้ทำอะไรให้เราทำหน้าที่เราให้สมบูรณ์เป็นเรื่องที่ยาก นะครับ ผมอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์นะครับเมื่อวานก็ยังไม่จบ เสียพวกไปเยอะแยะมาก นะครับสืบเนื่องจาก เป็นกรรมการนะครับในการพิจารณา คุณสมบัติ คนที่จะเป็น สมัครรับเลือกตั้งจน บางคนก็ ไม่เข้าใจ นะครับแต่ผมว่าถ้าเป็น รักใคร่ นะครับ ห่วงใยหวังดีต่อกันจริงๆเนี่ยเข้าใจ นะครับว่าเราทำหน้าที่เนี่ยเราไม่ได้เอเลียงนะครับเราทำหน้าที่ ให้สมบูรณ์นะครับ เพราะผมโดนเอาเคสนี้นะผมว่ายากมากนะผมเข้าใจตำรวจเราว่าแรงกระแทกที่ได้รับนะครับมันมากจริงๆนะครับ ผมเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงของ